สวัสดีค่ะ การเองนะคะ การมิสแกรนด์แพร่ปี 2024 ค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะรู้ผลกันนะคะ ว่าคืนนี้ใครจะได้รับมงต่อจากการนะคะ การอยากขอถือโอกาสนี้นะคะ ให้ทุกคนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางในปีที่แล้วของการนะคะ แม้ว่ามันจะ ดีบ้างร้ายบ้างนะคะ เบื้องหน้าที่ทุกคนเห็นอาจจะเห็นแค่ว่าสนุกสนานดีถ่ายรูปสวยๆดี แต่ว่าจริงๆแล้ว ข้างหลังมันมีอะไรอีกเยอะแยะมากนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ร้องไห้นะ แต่เข้าใจทุกคนเลยว่าการประกวดมิสแกรนด์มันเหมือนออกรบจริงๆนะคะ แล้วการจะผ่านเรื่องราวเหล่านั้นไปไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่ได้บุคคลเหล่านี้คอยช่วยเหลือการไว้นะคะ คนแรกนะคะที่ต้องขอขอบคุณก่อนเลยก็คือบอสณวัฒน์นะคะ ถึงแม้ว่าตอนอยู่ในกองการจะไม่ได้คุยกับบอสเยอะนะคะ แต่ว่าก็ทำให้การเห็นว่าบอสตั้งใจแล้วก็ทำเพื่อนางงามทุกคนมากแค่ไหนนะคะ ก็ทำให้เรามีไฟเวลาที่ท้อนะคะ และถัดมานะคะ เส้นทางการประกวดนางงามของการเริ่มขึ้นด้วยแค่การรู้สึกว่าการอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆ ออกจากกรอบก่อนที่อายุจะเกินนะคะ การก็ได้ไปบอกเพื่อน ก็คือเกลไอซ์แล้วก็พี่เบลนะคะ ว่าการอยากประกวดแค่นั้นเองนะคะ เพื่อนก็ช่วยเหลือกันขึ้นเหนือไปกับการขึ้นรถทัวร์ไปด้วยกันกี่รอบกี่รอบก็ขึ้นไปด้วยกันนะคะ การก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ที่ช่วยกันโดยที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเลยนะคะ แล้วก็ยังมีแม่โมนะคะ แล้วก็พี่ออนนะคะ ที่ช่วยกันตลอดการประกวดมิสแกรนด์แพร่ในปีที่แล้วนะคะ ถัดมานะคะ พอการได้มงปุ๊บเรื่องราวก็เหมือนกลับตาลปัตรนะคะ คือแทบจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ตกต่ำที่สุดของการประกวดมิสแกรนด์เลยนะคะ ก็ได้มามาติ๊กนะคะ แล้วก็พี่แอนที่คอยไกด์ทางการนะคะ ว่าพาให้ไปรู้จักรุ่นพี่ให้รู้ว่าการเดินทางสายมิสแกรนด์มันต้องทำอะไรบ้าง เพราะตอนนั้นคือเราไม่รู้อะไรเลย แล้วก็ไม่มีใครเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ พี่แอนที่มาหาการทุกวันนะคะ แค่เวลามาเจอหลัง train เสร็จนะกันก็รู้สึกมีกำลังใจมากนะคะ แล้วก็น้องนิวแล้วก็น้องเติ้ลด้วยนะคะ ที่มาหาทุกวันไม่ว่าจะเลิกดึกแค่ไหน ไปภูเก็ตลำบากยังไงนะคะ และถัดมานะคะ ขอบคุณ พี่ๆสื่อนะคะ ทั้งพี่เค พี่อุ้ยนะคะ แล้วก็พี่ทีนซึ่งเป็นคนกลุ่มแรกนะคะ ที่ไป เจอกันตั้งแต่ที่แพร่นะคะ และพี่ๆสื่อ ทุกคนที่กานต์อาจจะไม่ได้เอ่ยถึงนะคะ ที่คอยลงโพสต์ให้กานต์ เพราะว่าเพจมิสแกรนด์แพร่ในปีนั้น อาจจะไม่ได้ลงโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับกานต์เลยแทบไม่มีใครรู้จักกานต์เลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เอ็นดูหนูแล้วก็ลงถึงหนูนะคะ ถึงแม้เราอาจจะไม่ใช่ตัวเต็งพี่ก็ให้ความเอ็นดูเท่าๆกันเลยนะคะ ถัดมานะคะเป็นทุกๆวันนางงามต้องตื่นเช้าลงมาแต่งหน้าสวยๆ และถ้าเราจะสวยอยู่ในโรงแรมใครจะไปเห็นใช่ไหมคะ ก็มีพี่ๆช่างภาพนะคะ ที่รออยู่ข้างล่างทุกวันคอยถ่ายรูปให้หนูนะคะน้ำปุ๋ย พี่อเล็กซ์ พี่อูนะคะ แล้วก็พี่กาย พี่ทุกคนเลยนะคะ หนูขอบคุณมากๆ แล้วก็ซาบซึ้งมากๆจริงๆนะคะ ที่ ถ่ายรูปให้หนูแล้วก็ให้มีรูปหนูได้ใช้จนถึงวันนี้ก็ยังได้ใช้อยู่นะคะ ขอเปิดก่อน ต่อมานะคะ ห้องเสื้อทีสี่นะคะ ที่ช่วยทำเสื้อ final สวยๆให้กันนะคะ ห้องเสื้อมูลเลอร์นะคะ สปอนเซอร์ชุดเก็บตัวที่แพร่ทุกชุดนะคะ รวมจนถึงทุกวันนี้นะคะรอยสตูดิโอนะคะ พี่รัชยูนะคะ ที่ให้การใช้ห้องซ้อมเต้นซ้อมเดินฟรีๆนะคะ แล้วก็ยังจะสอนหนูเต้นด้วยนะคะ นี่หนูไม่มีแววเลยก็สอนจนหนูพอเต้นได้นะคะ แล้วก็ทีมต่อมานะคะ เป็นทีมที่สำคัญมากๆ ช่วยการถ่ายรูป portrait ทุกรูปให้สวยจึ้งอย่างที่ทุกคนเคยเห็นอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ แล้วก็ไปช่วยหนูถึงภูเก็ตนะคะ ไปภูเก็ตก็ได้พี่ๆคอยช่วยในบางวันนะ เหมือนเป็นทีม พี่เลี้ยงอีกหนึ่งทีมเลยนะคะ ก็คือทีมโมโรสตูดิโอนะคะ พี่แทน พี่ส้ม แล้วก็น้องเมย์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถัดมานะคะ เป็นแฟนคลับนะคะ ก่อนที่กานต์จะมาประกวดไม่เคยรู้เลยว่าการที่มีคนเชียร์เราแบบคนแปลกหน้าเชียร์เรามันรู้สึกยังไง มันรู้สึกดีแค่ไหนนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคน ขอบคุณคนในด้อมทุกคนนะคะ พี่ๆที่แพร่นะคะ ทีมพี่ควีนไดมอนด์ พี่เอี่ยบแจ็ค ทุกคนที่คอยเชียร์หนูนะคะ ถัดมานะคะ ส่วนสำคัญมากๆในชีวิตหนูเลยนะคะ ก็คือครอบครัว พ่อแม่ป้าตุ้ยน้าเอ๋น้าติ๊กอานา ทุกคนนะคะ ที่สนับสนุนหนูทุกอย่าง ไม่ว่าจะทำอะไร จะเป็นเส้นทางอะไรก็สนับสนุนหมด มารู้ตัวอีกทีทุกคนอยู่ในกลุ่มเพจนางงามเยอะกว่าหนูอีกนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ และอีกคนนึงที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือแฟนนะคะ ขอบคุณโค้ชมากที่รับส่งเราไปไหน เราเหนื่อยแค่ไหนโค้ชเหนื่อยเหมือนกัน เราประสบปัญหาทางกายใจอะไรโค้ชช่วยเราทุกอย่าง แค่เราบอกโค้ชพร้อมที่จะเทคมันว่าเป็นเหมือนปัญหาของตัวเองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ถ้าไม่ได้โค้ชนะหนูก็ ไม่รู้เลยว่าจะผ่าน ไปได้ยังไงในแต่ละวันนะคะ และถัดมานะคะ กลุ่มคนกลุ่มสุดท้ายนะคะ ที่มาเหมือนจับมือหนูขึ้นมาจากน้ำในวันที่หนูกำลังจมน้ำเลยนะคะ คือถ้าหนูไม่มีแม่แม่แม่เจน แม่ต้องแม่ซัน แล้วก็พี่ฝนนะคะ พูดได้เลยว่าอาจจะประกวดไม่สำเร็จเลยก็ได้นะคะ ขอบคุณแม่ มากๆ แล้วก็ขอบคุณอะไรก็ตามนะคะ ที่ทำให้หนูโชคดี ขนาดที่ทำให้หนูได้มาเจอแม่ๆนะคะ ที่ช่วยหนูโดยที่ไม่ได้คาดหวังไม่เคยขออะไรเลยเหนื่อยกว่าหนูด้วยซ้ำนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำของการในวันนี้นะคะ หลังจากนี้นะคะ ถ้าน้องมงแพร่ปีนี้มีอะไรให้การช่วยนะคะ พี่พีดี พี่นุ๊กพี่เอ็มมีอะไรให้หนูช่วยนะคะ บอกหนูได้เลยนะคะ หนูเต็มใจที่จะช่วยมากๆ เพราะว่ารู้สึกภูมิใจ แล้วก็ผูกพันกับมงกุฎมิสแกรนด์แพร่ มากๆค่ะ ก่อนจะลานะคะ ขอแนะนำตัว แบบมิสแกรนด์แพร่เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ การหิรันหิรันการมิสแกรนด์แพร่